โอ้เค้ก3กับน้องเนียคาสัน เรามาลองเล่นอันนี้ดูนะไออะไรอะสาย ล้มไม้อะเอ้ยไม่ใช่สายนอนไม้ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะ แต่มีบิดเบือนครับ killer ไม่มี9วิแน่นอน ไปครับ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรอะ ไมเคิลเหรอหน้าขาวหมดเลยเมื่อกี้ นั่นไง ไมเคิลจริง ไมเคิลจริงไมเคิลจัง <laughs> เดินดูดยับเลยไมเคิลน่ะ มาดูดิ ดูดิเพื่อนๆโอ้โหมันดูดยับเลย เพื่อนไมเคิลมาเพื่อน เพื่อนไมเคิลมา ขั้น2ละ ไม่เห็นหรือไม่เอา มันอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ เอ้า เอ้า คิดจะไปก็ไป คิดจะไปก็ไปเลยเหรอเพื่อน อ๋อแล้วไปไล่เคสครับ เราก็ปั่นเลยนะ เราน่าจะเอาหมอกไม้มาด้วยว่ะ เอาหมอกไม้แทนบิดเบือนก็ได้นะที่จริงอะ ยังไล่เคสอยู่ครับ สเต็ป1คน1เครื่องหรือเปล่าแต่ตอนนี้ยังไม่ได้1คนแต่เสร็จไปแล้ว1เครื่องครับ โอ้สวย ระเบิดตูมระเบิดตั้มแต่เขายังไล่เคสอยู่นะตอนเนี้ย เคสจุกตึง เคสจุกตึงจัด เคสยังอยู่ เคสยังอยู่ครับ โอเคจุกตึงจัด เคสจุกตึงจัด โอเคล้มไปแล้ว แต่ step นี้น่าจะ1คน3เครื่องครับ เสร็จไปแล้ว1แล้วก็2แล้วก็เครื่องกับเจ๊อีก3โอเค1คน3เครื่องแค่นั้น <laughs> เมื่อกี้อะไรอะ อ๋อ มีคนไปช่วยเพื่อนปะ อันนั้นน่าจะไปแล้วครับ ไอ้อะไรอะ ไอ้เจ๊ก โอ้มีหลุดเหรอ ใจเย็นเพื่อนใจเย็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 น เซเบิลใจเย็น เซเบิล ชารอน เขาชื่อชารอนแล้วตอนนี้เคสจุกอีกครับ เคสจุกอีกครั้ง เคสยังไหวอยู่ ไม้แทบยังไม่ได้เล่นเลยนะครับเนี่ย เคสจุกยับเคสยังจุกอยู่แล้วเนียมาแล้ว เนียมาช่วยแล้ว เนียมากระจายความเสี่ยง เคสอยู่ไหน เคสอยู่ไหนวะ ใช้เครื่องมือไปเลยครับ ไว้เดี๋ยวเอาไว้ปลดตะขอดีกว่า ไม่มี ไมเคิลไม่มีออร่าเลยนะ เอ้ยมีออร่าเมื่อกี้ เพื่อนเปิดประตูนู้นครับ หิวหน่อยเพื่อน โอ้แล้วออกไปเลยครับ เพื่อนบอกกูไปละ เปิดประตูตรงนี้ เอาแต้มมาครับ โอ้กระเป๋านี้ไม่เอา เรียบร้อยไปแล้ว กับเนี้ยขาสั้น โอ้แล้วมีเค้กตั้ง3อันแต้มได้เท่าไหร่วะเนี่ย แต้มน่าจะ 5-6 หมื่นวะ 50,000 โอเคครับ